สองสามหมื่นเลย นะฮะ พี่โจไปซ้อมอยู่ครับขอบคุณพี่ยีนครับ พี่โจไปซ้อมเสียง music live พรุ่งนี้ไงเสียงซอฟไลฟ์ อยู่บ้านคนเดียวครับผม ยังเห็นอยู่ใช่ครับก็เห็นหลายท่านก็ยังเห็นอยู่แต่หายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่เห็นเลยเห็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะ ประกาศหยุดการโพสต์ในเฟซส่วนตัวก่อนจะไปเล่นเพจสักสามวัน สวัสดี หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับ พักผ่อนหน่อยเด้อน้องขอบคุณครับ สบายสบายมากสบายมาก เมื่อวานผมโทร เมื่อวานโทรไปหาเพื่อน ที่เรียนด้วยกัน โทรไปหาผ่าน Messenger นี่แหละ ขอบคุณครับ โทรไปมันก็ไม่มีฟิลเตอร์อะไรนะ แล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้แต่งหน้าตอนนั้น เพื่อนตกใจว่าโอ้พักผ่อนหน่อยนะ โทรมมาก ก็ไม่รู้จะผมก็พักผ่อนอยู่นะมันก็โทรมอยู่ดี มันบ่สดชื่นบ่ หน้าตา มาร์กใต้ตาก็มาร์กมันก็ ขอบตาดำอยู่ดีผมเป็นคนที่ ตาค้ำครับผม ก็เลยดูไม่สดชื่นหน่อย ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ดื่มน้ำเยอะช่วยได้ วันนี้เหนื่อยแค่ตอนฉากฉากต่อยกันฉากชุลมุน วิ่งแล้วก็ส่งเสียงแบบ ดูดบุหรี่ด้วยวันนี้ สุดจัดเท่มาก ออกภาพออกมามันเท่แล้วมันโหดมากอ่า สำหรับแก๊ง จ่าร้อยจะเด็ดและเพื่อนๆ โอ้ นอนดีกว่าบ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับ อ๋อไอโจมาเดี๋ยวให้ให้พี่โจเข้ากล้องก่อน พี่โจมาแล้ว ไม่ดีกว่าปิดเลย <laughs> ปิดเลยเนาะ บ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะสดชื่น น่าจะได้เห็นคลิป TikTok เห็นการโพสอะไรหน่อยวันนี้ไม่ได้เล่น TikTok เลย ไม่ได้ทำอะไรเลยถ่ายหนังอย่างเดียวครับผมบ๊ายบายครับคิดฮอดกันเด้อ บ๊ายบาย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 ขอบคุณครับคุณแอนนะครับออมมี่นะ แต่กว่าจะหลับก็ตีสองนู่นแหละแต่ก็ได้ไปอาบน้ำอะไรมันสดชื่นจักหน่อยนะบ๊ายบายครับผม